สวัสดีพี่น้องมืพบพ้อกับสาวมุไทยอีกแล้วพี่น้องบ่ได้ไปเื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะอยู่เฮือนแล้วกะบ่ได้ไปทางเด้มื้อนี้มาเก็บผักยามแรงพี่น้องมาเบิ่งแม่สาวมุไทยเก็บผักเนาะพี่น้องเ้ผักที่ปู่ได้กินแล้วพี่น้องดีเจอขนาดพี่น้องเ้ได้กินหลายเอล่ะเก็บหลายเอล่ะพี่น้องเ้ได้แม่เพิ่นันสิเก็บผักสลัดผักสลัดไปกินกับแจวกับป่นบ่นี่เบิ่งนํากันพี่น้องเ้ ລະງຳງຳອັນບໍ່ມິດລະກະຜັກຫອມແຕ່ເຮົາຊິໄປເກັບຜັກຫອມອີອ່າໃສ່ເສີຕແຈນມ່ົ້ກາດກາຕຍຸກກ່ນນນລກເຮບາຢຈົງນສາທນາກກ ลอกเอาบอนได้มันน bon ั่นลกเอาพี่งลกเอาไปอันนั้นให้มันบางๆแน่มันจังนี้ไว้พี่น้องมาเบิ่งพวกนี้พี่น้องนี่อันนี้ก็เยอรพอกินกับตํากับยังลพี่น้องเยาบุทบ่งตะกอนเยอเติบแล้วพี่น้องนี่นี่ก็เยอลลกลกตัวนั้นเมื่อวานนี่ก็ลกไปกินกับอันตมมี่พี่น้อง ตัวนี้ก็พอกินแล้วพี่น้องก็ได้พอกินลายเตอร์ปลาทางนานแล้วกะแล้วมีแนวกรับกระสีเป็นโรคไปกินอีพี่น้องเลยผักหอมนี่ยกำลังงามๆเลยผักหอมหน้อยเหรอโบแมนผักหอมพันเลยพี่น้องเลยผักหอมหน้อยเหรอเนี่ยแหละปกติโอน,นี่มันมันนั้นงามผักอันนั้นขนาดพี่น้องงามผักหอมขนาดเหนอุ้ยเนื้อลูกเนื้อก้อน พากันมาลกหญา้าอ้แต่นานพักพี่น้องเลยแล้วก็พากันมาถ้าพุทายกับทายคิปพี่น้องเบื้องเลยเดยวมันมีต้นนึ่งอยู่นี่ปู่ซ้ำกันแต่ว่าท้าพไทายลกไปกินมะเขือแล้วก็เลยต้นนี้แหละเลือต้นดเ,ตเดวป่ะเนี่ลกอ้อพี่น้องพรมันง่ำพักหอมไล่กับลกอ้อมันเย่อพอกินไม่ได้พี่น้องเลยนี <c> ่ <ười> อันนี้ก็บ่งพอมู้ได้พี่น้องค่ะแต่ว่ามันน้นแล้วก็เลยว่าหาก้กกันนานขึ้นตัวนี้ก็คือกันพี่น้อง พากกันอื่นนะ่ะบรงามปะเลยพี่น้องเลยแต่ว่าปูพอได้กินคือซาบุไทยบอแล้วบุเป็นปูอันนั้นได้กินแล้วก็ะยาาอ่ะพอได้กินนะมูพอบบได้ไปซื้อพอบบได้ไปข้อมูหานะพี่น้องอ การที่กัพีน้องเบอลได้มันที่แล้วกะยอนลุกเอาพี่น้องเลยคุณดลุกเอาหน,น,น่้ำันงงนมันนี่พักพอนี่เร่ไพี่น้องสิะะง<อ>่งใดเอก,เอการเฮ้ยพี่น้องเบิง้งทำนี่เลพี่น้องเลย

สิจบคลิปบชนีพี่น้องขอมอบขอบเจอสุรการให้ชมกัรติดตามพี่น้องเด้อขอบขเจอละลายพี่น้องเลยคนละมักก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเลยพี่น้องเด้อบอดี้สู้ท้ายคลิปทรงนี่นะบอดี้ไปทางเด้อไปฮากับมือกอนกับบอดี้ท่ายคลิปนี้นี่กับฮาพี่ท่ายคลิปพี่น้องเบิ้งมาอนี้ละพี่น้องเ้ยคลิปนี้ก็จบชนีก็พี่น้องไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มีน้องมาบาย Mm-hmm. <laughs>